สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆชาว YouTube สู่ผู้สุคนครับผม ครับวันนี้จะมารีวิว หลังจากที่เปลี่ยน ท่อแทนแคท ออกไปครับผม ว่าการ ใส่ท่อแทนแคท การแตกต่างความแตกต่าง มันจะเป็นยังไง มันมีอย่างเปลี่ยนแปลงแน่ เดี๋ยวจะมา เว้าสู่ฟังครับ นี่ครับก่อนอื่น อันนี้ต้องบอกเลยนะว่า ใส่ไปแล้วครับผม ครับ นี่ครับท่อแทนแคท ของ นิวเชฟ ครับผม นิวเชฟ My สิบเจ็ด ครับ ครับ อันนี้สั่งมาจากใน Shopee ครับผม ในในราคาที่ บ่สูงปานใดครับผม นี่ซื้อมาในราคา หนึ่งพัน สามร้อยเก้าสิบ บาท ครับ ถ้าอยู่ในช่วงโปรโมชั่นหรือว่าแคมเปญมันก็จะลดอีก ลงอีกครับผม ครับ ลองไปหาเบิ่งได้ครับผมใน Shopee นะครับ อันนี้เปลี่ยนแล้วครับผม อันนี้บอกก่อนเลย นะครับว่าบ่ได้เปลี่ยนเองครับผม เอาไปให้ ร้านเพิ่นเปลี่ยนให้ครับ ร้านเพิ่นคิด ค่าบริการบ่แพงครับผม นี่ครับ คิดอยู่ ร้านที่ผมไปเปลี่ยนนะ อยู่สองร้อยบาทครับ แต่ว่า จะมีค่าเพิ่มค่าน็อตครับผม นี่ น็อตอยู่ น็อตท่อนล่างครับ นี่ น็อตท่อนล่าง เพิ่มอีกร้อยหนึ่งเป็นสามร้อยบาทครับ ซื้อไปให้ร้านเพิ่นติดให้ครับผม แต่ว่าเบิ่งแล้วจาก ถ้าติดเองนี่ ค่อนข้างยากครับผม ค่อนข้างยาก เพราะว่ามันจะได้รื้อ และอีกอย่างหนึ่ง การ ถอด ท่อนข้างล่างนี่ ก็ ค่อนข้างใช้เวลาครับ แต่ว่าท่านพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ ซื้อมาติดตั้งเองก็ บ่ว่ากันเนาะ ครับ ติดตั้งเองก็ดีครับบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มครับผม ครับ แต่ว่าชายต้อม อ่า เอาไปให้ร้านเพิ่นเปลี่ยนให้เลยครับ มีค่าบริการสามร้อยบาท ครับ ประมาณนี้ครับผม ท่อแทนแคท นี่ครับ อันนี้เป็นท่อเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่แทนแคทซื่อๆครับ เป็นท่อเดิม เป็นท่อแทนแคท นี่ครับ น็อตสามตัวนี่สิได้ซื้อเพิ่ม หนึ่งสองสามนี่แหละ อันนี้จะเป็นคออ่อนครับ คออ่อนของท่อเดิม มาเลย มาเลย อันนั้นก็เป็นพักเดิมครับ ครับผม เป็นพักเดิม ประมาณนี้ครับ ครับผมเดี๋ยวมาลองฟังเสียงเบิ่งครับ ว่าเสียงออกมาสิเป็นจั่งใดครับผม ย้ำเลยว่าเป็นท่อเดิมพักเดิมครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันครับ นี่สิมาเว้าเรื่องข้อดีครับ ข้อดีก็คือ เอ่อ รอบมาไวครับ ครับ แล่นดีกว่าเก่าครับ เหยียบโล่งครับผม โล่งเลย ข้อดีครับ สำหรับข้อดี ที่ ลองมา รอบมาไว แล่นดี นี่แหละครับ ข้อดีก็ได้ รอบมาไวแล่นดี ข้อเสีย บ่มีครับ สำหรับ สายต้อมที่ใส่มาครับ ข้อเสียบ่มี ไฟเครื่องบ่โชว์ ปกติครับ ครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ผู้ใด หาที่ จะใส่ลอง ก็ผมแนะนำก็ใส่เลยครับผม แล่นดีครับ แล่นดีกว่าเดิม โล่งเลยล่ะ นี่ครับผมเสียงครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ท่อแทนแคทครับผม เสียงประมาณนี้ครับ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ